กลับมาชมการถ่ายทอดสดในคู่ที่สองของศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พลังกำปั้นสถานโลก หกสิบแปด ปี กรมสรรพาวุธทหารอากาศนะครับ ก่อนจะถึงคู่ชิงแชมป์เรานำเอาคู่ไทยพบไทย ก็คือฟ้าคำรณนครหลวงนครหลวงโปรโมชั่น อุ่นเครื่องพิเศษกับวรสิทธิ์ หิมาลัยยิมครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์เริ่มแล้วครับ
มาดูนะครับก้องฟ้านี่ดีกรีแชมป์เยาวชนนะครับ บี บี ซี ครับซูเปอร์ฟลายเวท ก็เปลี่ยนชื่อเป็นฟ้าคำรณเดิมชื่อก็คือก้องฟ้านั่นเองครับ
คนเดียวกันนะครับเรียนให้แฟนมวยได้รับทราบ ตอนที่ช่วงที่เป็นแชมป์นั้น ก้องฟ้า
ครับ
หลังจากนั้นก็เปลี่ยนชื่อเพื่อความเป็นมงคลกับตัวนะครับเป็นฟ้าคำรณ
ครับเพื่อถูกโฉลกนะครับให้ฟอร์ม
ก็ฟอร์มดีขึ้นมาตลอดนะฟอร์มดีตลอดหลังจากเปลี่ยนชื่อแล้วอันนี้ก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับเป็นไปได้ต้องเชื่อนะครับ
ดีขึ้นนะฮะ ต้องเชื่อ
ครับแต่ว่าเรื่องของนักกีฬานั้นระเบียบวินัยต้องมาก่อนอันดับหนึ่งนะครับฝีมือนั้นปรุงแต่งได้
การดูแลตัวเอง ความเป็นคนมีระเบียบนั่นแหละครับจะทำให้เขา ยืนอยู่ได้นานเท่านานครับ
นอกจากคุณสุรชาติแล้วยังมีโค้ชโชคชัยโค้ชป๊อปนะครับ จบพละศึกษาจากรั้วเกษตรศาสตร์ก็คอยประสิทธิ์ประสาทวิชาให้เรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาเรื่องของโภชนาการก็นำมาเสริมมาเติมมาแต่งนะครับ ชื่อเดิมอย่างที่คุณสัญชัยเรียนไว้ก้องฟ้าครับปัจจุบันเป็นฟ้าคำรณ
ครับ
ฟ้าเหมือนกันครับเอาฟ้าหลังมาเป็นฟ้าหน้าครับ
ดูรูปร่างนี่มัดกล้ามอะไรต่างๆนี่
ครับ
วิทยาศาสตร์การกีฬานี่ช่วยได้เยอะเลยสำหรับฟ้าคำรณนะครับดูรูปร่างใหญ่และแข็งแรงขึ้น
ก็เป็นปัจจัยสำคัญแล้วครับคุณสัญชัย
ครับ
นาทีนี้เรื่องจังหวะฝีมือเรากีฬามวยหรือว่ามวยสมัครเล่นนั้นเราท้าได้ทั่วโลกครับ
ใช่ครับก็เข้าโอลิมปิกไปแล้ว
ครับ
นะครับ
แต่ว่าพอได้เติมเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาเรื่องของโภชนาการนั้นทำให้นักกีฬานั้นมีพละกำลังมากขึ้นครับ
นี่เป็นการดูแลของโค้ชป๊อปนะครับ
ครับ
โชคชัยวิสิทธิวุฒินันท์
แฟนๆที่ติดตามผลงานของนครหลวงโปรโมชั่นติดตามนะครับต้นเดือนจะถ่ายทอดสดจากต่างประเทศนะครับให้ได้ดูอีกครั้งหนึ่ง
จากปานามาเลยนะครับวันที่หนึ่งพฤษภาคมครับ สุริยันพบกับอันเซโมโมเรโน
แม่ปานามาปานามานี่กำลังดังเลยครับคุณสันชัยตอนนี้ <laughs> โอ้โห ฟังข่าวแล้วสยองเลยครับ
ครับ ปานามาเปเปอร์
อ่ะบนเวทีไทยกับไทยนะครับไม่เสียดุลการค้าครับอย่างนี้แล้วอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับเจ็ดวันอันตรายนะครับใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังครับข้อสำคัญครับดื่มไม่ขับเด็ดขาดนะครับ
วันนี้วัน วันนี้วันแรกนะครับสำหรับสิบวันอันตรายวันนี้เริ่มวันแรกแล้วก็ขณะนี้นั้น
ฮะฮะ
รถลาจำนวนมากมายครับเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครนั้นติดถนนหลักเกือบทุกเส้นทางแล้ว
ครับ
ครับโดยเฉพาะวิภาวดีรังสิต แถวๆนี้แหละครับแถวที่เราจัดเนี่ยก็เริ่มติดแล้วนะครับ
เส้นทางหลักไป ใต้ไปอีสานไปเหนือเริ่มติดขัดขับรถอย่าประมาทและอย่าดื่มครับเขาจับนะครับ
พักชมโฆษณาครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนในการถ่ายทอดสดนะครับบริษัท เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ จำกัดเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ โดยคุณสุกิจเทพวรรณบริษัทโกมินส์โปรดักต์จำกัดยาดมตราโป๊ยเซียนเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณพิมพ์เสนน้ำตราโป๊ยเซียนเป็นยาแผนโบราณและคุณณรงค์ว่องประเสริฐการครับ อุปกรณ์กีฬามวยทุกชนิดของทวินสเปเชียลนั้นสู่สากลแล้ว ชมกันต่อครับไทยพบไทย
ฟ้าคำรณนครหลวงโปรโมชั่นนั้นซ้ายนะครับทางด้านของวรสิทธิ์หิมาลายิมขวา ลูกศิษย์ของเสหินะครับ ส่งเข้าประกวดอ่ะไทยกับไทยคู่นี้ กระดูกชั่วโมงบินนั้นอยู่ที่กางเกงสีเหลืองแถบแดงครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พารากอนครับน้ำเงิน ลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งคุณปนวัฒน์คงจะลุ้นอยู่ครับหน้าจอซ้ายจิ้มเข้าไปครับฟ้าคำรณ
ก็ เป็น ดีกรีก็แชมป์เยาวชนนะครับ <coughs> รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบห้าของ ดับเบิลยู บี ซี เอเชีย
ครับแล้วก็วันนี้ดูใจเย็นมากนะครับนักชกในสังกัดของนครหลวงนี่ แต่เพราะคู่แรกศรีสะเกษคู่นี้ก็ก้องฟ้าก็ยัง
ไป
ถือว่ามาแบบไม่ผีผลาม
ไปเรื่อยๆเลยครับไปเรื่อยๆอุ้ย
ไปเรื่อยๆนะ
แม่ จิ้มหมัดขวามาสักครู่ โดนนี่หงายท้องเลยครับ
อือ
โดนตัดฮุกซ้ายครับประสิทธิ์
โอ้โห
หนึ่งสอง มาแรงเหมือนกันครับรุ่นน้อง
ก็วัดหัวใจแล้วนะครับ ประสบการณ์ชั่วโมงบินกางเกงสีเหลืองแถบแดงนั้นเหนือกว่าแน่ครับแต่ว่าร่างกายความสดครับของเด็กขึ้นมา กลัวหรือไม่กลัวครับบนสังเวียนเลือด
เดินครับวรสิทธิ์ ฟ้าคำรณดูจังหวะนะครับโยกหลบแล้วเอามาคัดซ้ายมา
ก็ ต้องขอบคุณนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม ดรวิรศักดิ์อาร์ตดาหรือ บ้านบ้านชาวบ้านเรียกท่านว่านายกแดง
แหมบล็อกครับ วันนี้เน้นตั้งรับก่อนนะครับ โค้ชป๊อปบอกเน้นตั้งรับวันนี้โชว์ความใจเย็นให้เห็นครับสุขุมไม่ผีผลามรัดกุมด้วยครับ
มีรางวัลอาชีพด้วยนะครับ พดมยาหมองน้ำเชงซิมอิ้ว บริษัทเกียรติทวีเอ็นเตอร์ไพรส์ น็อกได้นั้นมี สามพัน บาท
ครับ ก็กระตุ้นไปนะครับ ฟ้าคำรณน็อกได้ครับ สามพัน บาท เซงเซมอิวนะครับ มันเดินเข้าหาครับวรสิทธิ์ ปลายยกครับมาวันนี้ใจเย็นกันเหลือเกิน
ก็ดีนะครับอากาศอบอ้าว
ฮะ
ใจเย็นๆไว้ ถ้าใจร้อนตามอากาศก็ อุ่นดีครับอบอุ่นดี ผลงานในยกที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเป็นยกสองของคู่ที่สองของการถ่ายทอดสด ฟ้าคำรณกับวรสิทธิ์ แชมป์กับ ดาวรุ่งดวงใหม่นะครับ มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับขอ ขอเชิญเพื่อนๆชมรมศิษย์เก่ามกรุ่นศูนย์แปด โรงเรียนมัธยมวัดมกุฏกษัตริย์พบกันที่ ห้องอาหารพระยาปฏิพัฒน์ภูบาลสนามม้านางเลิ้งนะครับเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ ในวาระครบ ห้าสิบ ปีงานจะเริ่มตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป
อ่ะตามลุ้นกันต่อนะครับคู่ที่สองยกที่สามครับ ฟ้าคำรณกับวรสิทธิ์นะครับไทยกับไทยครับคู่นี้ซ้ายกับขวา อาจจะจ้วงกันยากนิดนึงครับเพราะว่าหันหน้าเข้าหากันครับบนเวที ดูว่าใครจะออกถึงก่อนแม่นกว่ากันเท่านั้นเองครับคุณสัญชัย
ครับก็ดูอย่างละเอียดนะครับ ฟ้าคำรณไม่ประมาทครับ ทางวรสิทธิ์ก็เดินเข้าหาฟ้าคำรณมีหมัดหน้านะครับกระแทกก่อน หมาแต่ลุยเลยครับวรสิทธิ์ หมากระแทกยับครับ สังเกตเลยว่าวันนี้มวยนครหลวงโปรโมชั่นโค้ชป๊อปนี่หมัดหน้านะครับเน้นหมัดหน้ากระแทกทั้งศรีสะเกษทั้งฟ้าคำรณ เพิ่มเติมหมัดหน้าขึ้นมาครับ โอ้โหแต่นี่จ้วงเลยนะครับวรสิทธิ์ ซ้ายคืนไปครับโอ้ย ขยับเดินเข้ามาครับวรสิทธิ์ ฟ้าคำรณหมุนมา เมียบคัดครับโอ้โห
หน้าตายังไวละอ่อนนะครับกางเกงสีน้ำเงินวรสิทธิ์ยังเป็นเยาวชนเป็นหนังตัวอย่างที่ดีครับใช้วิชาชีพมวยสากลอาชีพ ไว้สู้กับอุปสรรคชีวิต อ่าครับประสบการณ์ยังน้อยแต่ว่าหัวใจใช้ได้ครับกล้าบวกกับรุ่นพี่แล้วนะครับ
อืม นี่มาสู้เลยนะครับ
ครับ
มาสู้มาชวนทะเลาะด้วยครับ ประสบการณ์อาจจะเป็นรองครับแต่ว่าหัวใจต้องวัดกันครับว่าใครเหนือกว่ากัน
แหมกล้าออกหมัดนะครับออกแรงๆแล้วก็มีอัปเปอร์คัตด้วยนะครับ แหมหน้าละอ่อนแต่ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ
หน้าทรงตีตีแต่หัวใจไม่ตีเลยนะครับ ดูครับประเภทตาชั้นเดียวนี่โง่เฮงน่ากลัวครับอย่างนี้เอาครับเดินชวนทะเลาะแล้วครับ
โอ้โหฮุกซ้ายอีกแหม
เป็นภาษาบ้านๆก็อาจจะเรียกว่าตาไม่มีเล่าเต็ง เป็นตาเล็ก ปลายยกครับ แอบปาก
โอ้ยตัดลำตัว
ไปดีนะครับไปตัดลำตัวได้ดีทีเดียววรสิทธิ์ ออกไปเจอบวกซ้ายครับฟ้าคำรณ นานๆออกมาแต่ลูกนี้ดึงไม่พ้นครับไปติดเชือกโดนเต็มพุงครับ ดูนะครับอัปเปอร์คัตขวาของวรสิทธิ์ หนึ่งสองของฟ้าคำรณ คณะกรรมการคณะกรรมการนะครับที่มีส่วนร่วมในการจัดศึกคราวนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับนี่คือศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พลังกำปั้นสถานโลก หกสิบแปด ปีกรมสรรพาวุธทหารอากาศ ขอบคุณนะครับบริษัททางยาตราใบห่อจำกัด ยาเม็ดบรรเทาลิซิดวงตะวันหนักตราใบห่อเป็นยาแผนโบราณ จิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังและอีชี่เจียวหนังบริษัทลีน่าประเทศไทยจำกัดสีลีน่าสีคิงคอบราสีตรางูและบริษัทแสงไทยเบอร์เดคอนจำกัด
ตามลุ้นกันต่อครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พลังกำปั้นสถานโลกครับ หกสิบแปด ปีกรมสรรพาวุธทหารอากาศ ร่วมกับนครหลวงโปรโมชั่นและก็ช่องเจ็ดสีนะครับ คู่เอกนำรายการวันนี้เป็นผลงานของพงศักดิ์เล็กนครหลวงโปรโมชั่นครับจะสู้กับน้องมวยจากอินโดนีเซีย ป้องกันแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี เอเชียรุ่นไลท์ฟลายเวทครับ
จบคู่นี้นะครับ
คู่หน้าครับ
ครับจบคู่นี้แล้วครับ พงศักดิ์เล็กจะได้ป้องกันแชมป์นะครับ แต่ข่าวว่ามีข่าวดีนะครับยอดคุณพ่ออัดฉีดสร้อยคอทองคำหนักห้าบาทเลยครับวันนี้
อือหือ
เป็นอุตสาหกรรมครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งครับคุณพ่อจับเป้าคุณลูกต่อยเป้าคุณแม่ผัดกับข้าวครับ <laughs> นี่คือวิถีของคนไทย
คือได้รับการสนับสนุนจากทั้งคุณพ่อและคุณแม่นะครับคุณแม่ก็ดูเรื่องของอาหารการกินคุณพ่อนั้นเป็นเป้าให้ลูกต่อย
ครับ
ครับ
แต่วันนี้
แล้วก็ มีทองมอบทุกไฟท์
มีทอง รวมทั้งพระเลี่ยมทองคำด้วยเลยครับอีกหนึ่งองค์
ครับ
ปัจจุบันก็มาผะสีเสื้อในทีมงานของนครหลวงโปรโมชั่นก็กลายเป็นแชมป์แล้วนะครับอ้าวครับลุ้นแล้วครับ อ้าวครับบวกแล้วครับทางด้านของวรสิทธิ์ใจถึงนะครับไอตีหน้าหยกครับรายนี้ดูครับใช้ได้เลยครับคุณชัยทัศน์
กล้าต่อยครับ
ประสบการณ์นั้นอาจจะน้อยหน่อยแต่ว่าร่างกายหัวใจสอบผ่านเลยครับเด็กคนนี้ อยู่ที่การเจียระไนแล้วนะครับเอามาปรุงแต่งเอามาสร้างสรรค์ได้เลยครับอย่างนี้
อ่ายังเด็กเด็กครับ
ครับ
น่าสนใจเลยนะฮะ
อ่าแต่ใจดีครับ โดนก็เฉยนี่โดนต่อยก็เฉยครับโดนต่อยล่างนะครับต่อยต่ำแต่ก็ไม่มีสีหน้าโกรธหรือกริ้วแต่อย่างใด
เดินอย่างเดียวครับ เดินต่ออย่างเดียว ชนอย่างเดียว โอ้ยโดนขวา ยังเฉยครับ แหม่ ประสบการณ์อาจจะสู้รุ่นพี่ไม่ได้นะครับ แต่ว่า มีความสดแล้วก็ความมุ่งมั่นหัวจิตหัวใจครับนี่ครับ
ถ้าดูถึงตรงนี้แล้วฟ้าคำรณนี่ เย็นเหมือนศรีสะเกษเลยครับ
ครับ
เย็นอีกคู่หนึ่งแล้ว
น้ำเงินนี่เอามาแต่งเติมหมัดหน้าหน่อยเติมอันหลังหน่อยเสริมสรีระหน่อยผมว่าไปได้ครับเด็กคนนี้ครับ อายุอานามยังน้อยครับโครงสร้างสวยพักครู่เดียวครับ
จบจากคู่นี้จะเป็นคู่ของพงศักดิ์เล็กป้องกันแชมป์ นี่เป็นผลงานในยกที่แล้วดูวรสิทธิ์นั้นสวมหัวใจ เด็กสู้กับรุ่นพี่นะครับขอบคุณกอแก้วอะมิโนโปรตีนครับสารปรับสภาพดินมีทั้งน้ำและชนิดซองบรรจุผง บริษัทไฟเพชร แอล อี ดี จำกัดเครื่องดื่มผสมโสมเกาหลีสกัดและวิตามินตราโสมพลัส ดูฟ้าคำรณบ้างครับยกนี้หลังจากที่ยกที่แล้วโดนหนัก ยกนี้ปักหลักแรกแล้ว
เอาครับไอตีหน้ายกก็ไม่มีเกียร์ถอยหลังครับสู้นะครับวรสิทธิ์หิมะหิมาลายิม เอาครับฟ้าคำรณเองก็เบียดแล้วซ้ายกับขวาคู่นี้ใครถึงก่อนใครจะแม่นกว่ากันครับยืนซดกันเลยครับคุณสัญชัย
โอ้โหนี่ครับหมัดต่อหมัด มันแล้วครับตอนนี้เพราะว่าฟ้าคำรณเริ่มใจเย็นแล้วนะครับ ลุยแล้วแลกด้วยดูครับโอ้โห
ดีกรีแชมป์ดีกรีแชมป์เอาคืนครับ
โดนซ้ายครับ โอ
โอ้ยอัปคัต
้ย
ขวาครับ สอยดาวลงมาจากข้างล่างครับหมัดขวาแล้วครับ สุดลงไปเลยครับวรสิทธิ์ นี่ครับ ความใจถึงบางทีก็ ไม่พอครับต้องมีอย่างอื่นด้วย
ครับ
หมัดเดียวจริงๆนะครับ พอเครื่องติด นายแพทย์สนามนายแพทย์พิชัยอ่อนคำขึ้นไปดูแล้วนะครับ พักสักครู่นะครับพักสักครู่ครับ ชมทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ นี่เป็นไฮไลท์รวมๆ ตั้งแต่ยกที่หนึ่งนะครับจนกระทั่งถึงยกอวสาน ก็ได้ดูผลงานของไทยพบไทยนะครับ ฟ้าคำรณนั้นดีกรีเป็นแชมป์หนึ่งร้อยสิบห้าของ ดับเบิลยู บี ซี นะครับ ในขณะที่วรสิทธิ์นั้นเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ใจถึงครับแต่วันนี้รูปร่างก็อย่างที่เห็นนะครับก็เริ่มจะแตกต่างหมัดขวาหมัดนี้นะครับอัปเปอร์คัตขวาของฟ้าคำรณสอยเข้าคาง ส่งให้วรสิทธิ์นั้นทรุดลงไปดูนะครับ จากข้างล่างนะครับ หมัดอัปเปอร์คัตขวาสั้นๆแต่ว่าโดนคาง โดนจุดสำคัญนะครับนี่เข้ากรามซ้ายแล้วนะครับซ้ายข้างล่างขวาขึ้นบนครับ แล้วก็แม่ เชือดเลยครับทีเดียวเชิญบนเวทีครับเชิญครับ
ท่านผู้ชมครับเป็นนั้นว่า ฟ้าคำรณนะครับนครหลวงโปรโมชั่นชนะในยกที่ห้า